กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอร้องหมอลำสู้ผู้สุคนที่ติดตามช่องเล่าเรื่องคืนนี้ ติดตามยายติดตามหมอลำไปนำกัน สำหรับมื้อนี้ยายก็อยากเว้าถึง ดาวรุ่งที่อยู่ในแวดวงของศิลปินหมอลำที่อายุน้อยแต่แน่นใน เป็นดาวรุ่งฝ่ายหญิงที่เป็นกระแสอยู่ณตอนนี้แถมอายุก็ยังน้อยน้อยเล็กพริกขี้หนูน้อยแน่นในคือยายว่าเก่งด้านการแสดงความสามารถล้นกะตายามได้แสดงกะใส่เต็มร้อยคือกันสองดาวรุ่งเงินล้านเนาะประเดิมที่หนึ่งน้องแอ้มชลธิชาสาวน้อยมหัศจรรย์จากแก่งคันสูงอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญลูกสาวหล่าของครูสลาครูเพลงแห่งชาติที่โด่งดังเป็นกระแสจากคำสัญญาที่ชานุมานนักร้องศิลปินของ grammygold เส้นทางชีวิตมาจากสาวสายประกวดที่พลิกชีวิตเด็กน้อยบ้านนอกเด็กน้อยตาดำๆที่อาจารย์สลาคุณวุฒิเมตตาแต่งเพลงให้คำสัญญาที่ชานุมานจนได้มาเฮ็ดสัญญาเป็นนักร้องสังกัดค่าย grammygold มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายต่อหลายหม่องทุกรุ่นทุกวัยและได้รับโอกาสจากคนในแวดวงหมอลำอย่างเช่นบอสโจที่ให้โอกาสน้องได้แสดงความสามารถบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อนั้นกะมาไล่ล้นคอพี่น้องอายุน้อยแน่นในคุณภาพขับจอต่อไปสิเป็นอายุน้อยร้อยล้านอยู่เด้ยายว่าเปิดโตบ่ทันได้โดนบ่นานมีบ้านฮักแอมมีกลุ่มแม่ฮักมี เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ทั่วทุกหัวระแหงถือว่าเป็นศิลปินอายุน้อยที่มีแฟนคลับติดตามเร็วมากๆผู้หนึ่งเป็นศิลปินอายุน้อยที่น่าติดตามค่ะทุกคนซึ่งผ่านมาบ่กี่มื้อผลงานเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอกก็ส่งน้องอีกครั้งกับผลงานที่ครูสลาบรรจงแต่งแต้มประพันธ์ให้ลูกสาวหลาอีหลาขี้ไห้ของคุณครูเอง
และศิลปินรายที่
สองกะน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องวินาทีนี้บ่มีไผบ่ฮู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวคนดังลูกสาวบอสโจเจ้าของวงหมอลำวงใหญ่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่เปิดโตมาพี่น้องดังเปรี้ยงปร้างคักอีหลีตั้งแต่มื้อเปิดโตเป็นลูกสาวของบอสโจจนป่านนี้ความดังกะบ่หยุดบ่หย่อนแค่เพลงแรกแหกหมานหอบฝันมาหลังฮ้านเพลงนี้ก็ส่งให้อุ๋งอิ๋งขึ้นสู่แถวหน้าด้วยเวลาอันรวดเร็วความสามารถโดยเฉพาะเสียงของอุ๋งอิ๋งบ่เป็นสองรองไผมีเท่าใดใส่เต็มเนาะเวลานำการแสดงมี เอฟ ซี แฟนคลับบ้านฮักติดตามหลังมาคือกันสำหรับสาวน้อยอายุน้อยร้อยล้านคนนี้ล่าสุดพี่น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจไปนั่งสวยๆในรายการซุปเปอร์มัมแล้วจ้า ก็เป็นเด็กน้อยอายุน้อยแต่ความสามารถเต็มที่อีกคนหนึ่งพลังเสียงสุดยอด บอสโจปั้นจากดินจนเป็นดาวมาลัยหลายสุด อ่าเคยได้ยินตอนที่ออกรายการซุปเปอร์มันเนาะแม่เราบอกว่ามาลัยสูงสุดก็หกแสนว่าซั่นพี่น้องฟังบ่ผิดจ้ามาลัยที่ เอฟ ซี มาของคอหกแสนพะนะบอสโจกับปลาบปลื้มแฮงตั้งแต่มื้อแรกที่อุ๋งอิ๋งเอิ้นการับเป็นพ่อลูกกันตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา งานนี้ก็ยกความดีให้กับทุกๆคนพ่ออุ๋งอิ๋งแม่หน่อยบอสโจซ้อนุชครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คน กะเป็นศิลปินที่อายุน้อยแต่มาแรงในยุคนี้อีหลี บ่ได้มีแค่สองคนนี้เด้พี่น้องยายสินำเสนออีกอยู่มีหลายคนที่ยายมองไว้เพราะความเป็นอายุน้อยคุณภาพคับจอนี่ล่ะยายมักหลายเด็กน้อยซุมื้อนี้ เป็นเด็กเป็นเล็กมันต้องแบบนี้ล่ะมีความกระตือรือร้นมีความตื่นโตมีพลังสร้างสรรค์ผลงานเป็นตัวอย่างที่ควรเอาแบบอย่างที่ดีสำหรับคลิปนี้ยายก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณค่ะ